สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Save The Doge นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Save The Doge นี้เป็นเกมมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ เราจะไป ลุยที่ด่าน ร้อย ร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ถึงร้อยห้าสิบ ไปดีไปดี โอเค ตรงเนี้ยจะยากนะ ยากหน่อย คือเราจะต้อง เขียนตรง ตรงนี้ แล้วก็วาดไป แล้วก็หยุดลงมานะ เพราะว่าเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะ ต้องใช้ การ วาดให้เป็นสีแดง เห็นป่ะ แล้วค่อยลากขึ้นไป ปึ๊บ มันจะ ได้นะครับ เพราะไม่นั้น จะยากมาก แล้วด่านนี้มันก็จะง่ายลงมาหน่อย ก็คือ วาดอย่างนี้นะ แค่นี้เอง จบ แล้วตรงนี้เราไม่ต้องวาด ตรง ไอ ตัว ซันตาคลอสนะครับ นี่มันวาดแค่นี้เอง ผ่าน แล้วตรงเนี้ยเราจะต้อง วาดเส้นตรงนะ แต่วาดให้มัน อยู่ตรงข้างบนอ่ะ เอาหนามไขว้หนามอ่ะ นี่นะครับ แล้วตรงเนี้ยเราจะต้อง วาดตรงนี้นะ เพราะว่ามัน หมวกอ่ะ มัน จะว่างไง แล้วก็ วาด ให้ เขาอยู่อย่างเงี้ย เอ้า เดิน เดินเกิน เนี่ย เห็นป่ะ กระเด็นเลยนะ โอเค เหลือนิดนึง บางทีเราก็ เหลือแบบข้างล่างอ่ะ มันเป็น ไม่ไม่ไม่ได้วาดมิดนะ มันก็ผ่านได้นะครับ ต่อไปเราก็จะเลือกอันนี้ เอา คือจริงๆลากแค่สองเส้นน่ะ วาดโค้งๆมาแล้วก็วาด ตรงๆขึ้นไปอ่ะ มันก็ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะ ไม่ได้นะ อันนี้ฟุก ฟุก ฟุกไหมอ่า ฟุก ฟุก อ่า เดี๋ยวดูตรงๆนะ เนี่ย แค่นี้เอง ผ่าน เย้ แล้วด่านนี้ก็วาดง่ายๆครับ อันนี้เกิน อันนี้เกิน โดนกัดด้วย โอเค ต่อไปก็วาดอย่างนี้นะ แล้วก็วาดอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แค่นั้นแหละ ผ่าน มันจะเล่นแต่ตัวข้างบนนะ แล้วก็ตรงนี้จะ ยากหน่อยนะ ถ้า ถ้าคนไม่รู้นะ ว่าหมวกซานตาคลอสเราอ่ะ มันจะ ลาก ลากอ่ะ ลากเส้นผ่านได้ ดูดิข้างบนอ่ะ มัน มันลากไม่ค่อยมิดไง โอเคผ่าน คือจริงๆอาจจะต้องวาดเส้นข้างบนอ่ะ ให้มันแบบ ทับ ทับกว่านั้นนะ อ่ะดูอีกทีอ่ะ มันจะวาดเกินไปเหมือนด้านอันซ้ายมือ แล้วก็อันนี้เป็น นี่เราก็ลากมา ลากข้างหน้า ข้างใน เนี่ย แค่นี้ผ่าน ผ่านไหม ผ่านไหม ไม่ผ่าน โอ้ โอเค เฮ้ย ไม่ผ่าน หลายทีแล้วหลายทีแล้ว น่าจะผ่าน โอ้โห เอา ด่านง่ายๆดันยากซะงั้น เออ เนี่ยผมจะต้องแบบ เอา โธ่ หายไปดาวหนึ่ง งั้นลองวาดอย่างนี้ดิ วาดล้อมเลย อ๋อวาดล้อมเราก็ตกลงมาดิเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อน <laughs> เออมันก็ผ่านได้นะ แต่จะไม่เอามันไม่ชัวร์ มันเสียอยู่อย่างอย่างเดียวอ่ะ เอา วาดเหมือนเดิมเนี่ย เออ มันจะต้องล็อกไว้ข้างล่างนะ มันถึงจะผ่านเนี่ย อย่างเงี้ย เออ ขอลองอีกทีแล้วกัน เนี่ย จะล็อกไว้ให้มัน อยู่ บนนั้นเลยนะ เนี่ย ผมถึงจะผ่าน โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน